ช้าก็ประมาณ
21 องศา 21.7 องศา นี่ตัวอะไร เฮ้ยเม่น เราเจอเม่นแล้ว เราเจอเม่นแล้ว ใช่ไหม
ตอนต้องตายอะค่ะ
เห็นไหม แต่เขานิ่งมากเลยนะ เขาไม่ขยับเลยอ่ะ
ไปไหน
นี่นี่นี่ฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้กำลังวิ่งเลย ดูดูดู เฮ้ย ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว นั่นเห็นไหม เห็นไหม
ฉันหรอก
ว้ายช้างช้างเราเจอช้าง เห็นไหม เห็นไหมเพื่อนๆ ข้างไหนคะ อ๋อ ดูสิ เขาออกมา อันนี้ออกมาทำอะไรไหม ออกมาเดินหรือมากินโป่งอะไรไหม
พอแล้วพอแล้ว เนี่ยรอยเท้า
เห็นไหมครับ ตัวเดียวนะคะ
พี่โรดมันอารมณ์ไม่ค่อยดีไม่ต้องไปใกล้มันหรอก
สวัสดีค่ะ เที่ยวไปกับเดือนวันนี้ คืนนี้เราจะพาไปส่องสัตว์กันนะ อันนี้ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ที่นี่ไอที่จะไปซองเนี่ยเขาคิดเป็นเที่ยวละ600 บาทนะ ก็ทริปนึงก็ไม่เกิน10 คน อันนี้ก็เขาบอกว่ามีสัตว์หลายชนิดเลยนะ เก้งกวาง อะไรว่าหมาจิ้งจอก โชคดีก็จะเจอพวกหมีช้างอะไรพวกนี้ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้กำลังไปละ มันจะมีตลอดทางเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเจอตามทุ่งหญ้าโล่งๆอะค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ถ้าเป็นป่าอย่างนี้ก็อาจจะมีแบบพวกบนต้นไม้มีเห็นนางอาย
เออ อ๋อ
ค่ะ
ข้างบนก็จะเป็นพวกอีเห็นอืม
เห็น นางอาย ดวงตาสัตว์มันจะสะท้อนจะปล่อยลายสะท้อนไฟ
อืมอืมออก เออใช่ใช่
ยิ่งถ้าเป็นตาแดงๆวาวๆใหญ่ๆก็เป็น นางอายค่ะ
นางอายอ๋อ
ค่ะ เอาเป็นตาเขียวๆเหลืองๆหน่อยก็แบบไวๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
หันหัวหันหน้าไวๆจะเป็นพวกอีเห็น
อ๋อ
ข้างลายด่าง
หนาวอยู่นะ อากาศเย็นนะ
ค่ะ หนาวแรกค่ะ
เออ
ค่ะ เป็นช่วงกลาง พวกแล้ว
อ๋อ มันไม่ได้หนาวแบบนี้ตลอดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ประมาณ3-4 เดือนค่ะ
เออ
ป่าที่แบบนี้ก็จะเจอยากหน่อย เพราะว่าสัตว์ส่วนใหญ่มันจะหากินตอน
อืม
ตามทุ่งหญ้าค่ะ
อ่าฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราก็ผ่านไปใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะก็จะเป็นป่าทึบแบบนี้ประมาณสักกิโล2 กิโล
อืมอืมค่ะ
โลก็หมดแล้วค่ะ
อ๋อโอเค
แล้วบางทีก็จะมีงู เหลือมงูจงอางเลื้อยข้ามถนน
อืม อ๋อ
นี้ค่ะ แล้วก็บางทีเจอช้างป่าหนึ่งตัวถ้าเป็นหนึ่งตัวก็จะเป็นช้างโทนะคะเป็นตัวผู้
อ่าฮะ ค่ะ
ตัวผู้นี่ชอบหากินตัวเดียว
อ่า
ค่ะถ้าเป็นแบบกลุ่มๆก็จะเป็นพวก
เป็นฝูงอะไรแบบนี้เหรอ
เป็นฝูงเลยค่ะจะมีตัวเมียเป็นจ่าฝูงเรียกว่าแม่แบะ
อ่า
ค่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่ตัวผู้เป็นจ่าฝูง
อ่าฮะ
ค่ะ มีสัตว์อยู่บน กิ่งไม้ริมทางน่าจะเป็นพวกอีเห็นนะคะโอเคใช่เลย
ไหนไหนไหน ตรงนู้นตรงนู้น นู้นนู้นนู้นเห็นไหมเห็นไหม
หน้าตาคล้ายๆสกังค์ แต่น้อง
เห็นไหมเอ้ยไปแล้วไปแล้วเออไปแล้วอ่ะ
ควายค่ะ
นู่นเข้าไปในป่าละ
มีลูกไม้ไงคะตรงนี้มีลูกไม้เล็ก
อ๋อเออเออเออมากิ
ๆได้
นผลไม้
เห็นหน้า ตรงเรื่องนี้ค่ะจะเห็น
ไหนอ่ะ เธอเห็นไหมอ๋อนั่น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 
เหมือนแมวค่ะเหมือนแมวพวกนี้มันเหมือนแมวแต่หาง
อยู่ เออ เห็นว่าแวบๆไม่ได้เห็นเต็มเต็ม
เล็บมันยาวมาก
นี่เธอมันอยู่ร่องนี้เธอมองเห็นไหม
เดินหน้านิดนึงคนขับ นิดเดียว ก็เห็นอาหารนะเห็นไหมคะ พี่ต้องเดินไปทางไหนก็ได้ เห็นอาหารมันเป็นช่วงมีรูนี่ค่ะ
นั่นนั่นนั่นขยับอยู่นั่นนะ
เป็น
รูช่องนั้นนะ <laughs> ไป นี่นี่มาตรงนี้แล้วนี่นี่ปีนมาตรงนี้
หน้ามาก
จมูกยาวๆปะ จมูกยาวไหม นั่นนั่นนั่น
มองเราอยู่ พวกนี้มันจะกินทั้งลูกไม้เล็กๆลูกไม้เล็กแล้วก็สัตว์ตัวเล็กๆไข่นกก็กินนะคะ
แอบแอบ นั่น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  เออ
ค่ะ ลองดูสิ กลางวันจะไม่เห็นค่ะเห็นกลางคืน
เออใบไม้มันบัง
เห็นแต่กลางคืนเท่านั้น
ไปต่อก็ได้ค่ะ อืมอันนี้อะไรนะ
ที่เห็นข้างลาย
อีเห็นข้างลาย
ค่ะ
อีเห็นข้างลาย อันนี้ฝนหรืออะไร
เป็นละอองค่ะ
เป็นละอองละอองน้ำค้างอ๋อ
ละอองน้ำค้าง ค่ะ ไม่ใช่ฝน
ละอองน้ำค้างแบบเม็ดใหญ่อยู่นะเออ
ตอนเช้าตี 5:30ถึง6 โมงเนี่ยค่ะไปชมผาเดียวดายได้
ค่ะ
จะมีพระอาทิตย์ขึ้นจุด
เลยไปอีกไหมคะ
วิวที่สวยประมาณ
เลยไปไหมหรือว่า
เลยจากที่กางเต็นท์ประมาณสักอันนี้3
เออเออ
2 กิโลแล้วก็ตรงเข้าไปอีก2.2 กิโลก็15 กิโลประมาณ15
โอ้15 กิโล
ก็อาจจะไม่
กว้าง เหมือนที่มาทั่วไปไหมคะ
ไม่ทั่วไป
ทั่วไปใช่ไหม
ไม่มีเขา
ใช่ที่มันมาแถวเต็นท์ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อเหมือนกัน
เหมือนกัน
อืม
เอาฝนค่ะฝน
เออฝนซิมซิมซิม
ตัว
ห้ามโดนดิน มีอะไรไหมมีอะไรไหม ข้างหน้าข้างหน้าเขาเจออะไร เออ
ขวามือก็มีนะคะ
นั่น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 ตัวอะไร
ชะมดสองตัวเลยค่ะ
ตัวอะไรนะคะ
ชะมดเช็ด
ชะ
ชะมดเช็ดเหมือนใน
ชะ ชะม้อยเช็ด
ชะมด
ชะมด
ชะมดอ๋อชะมดเช็ด
ชะมดเช็ด ปกติ
โทษพูดผิด
น้องจะหากินแค่ตัวเดียวนะคะ
เฮ้ยดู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 เห็นไหมเพื่อนเพื่อน
ตัวเลยอ่ะมาสองตัวเลยไม่เห็น
เออ
เห็นแค่ตัวเดียว อันนี้จะกินแมลงแล้วก็กินพวกไข่นกเหมือนกันนกจะเป็นที่หากินตาม
ชะมด ชะมด อ๋อ
อืม กินมดตาม
อ๋อ
หากินกลางคืน
ต้นไม้ใช่ไหมกินพวกรังมด
เออ
กินมดกินปลวกใช่ค่ะ
เตี้ยๆนะ
เออ
ก็จะ
ไปไหนแล้ว อายเข้าป่าไปแล้ว
แอบไป ไป
ชะมดเฮ้ยหมาจิ้งจอก ว้ายเห็นไหมหมาจิ้งจอก
มันอาจจะมากินชะมดก็ได้ เนาะ
มันมาล่าชะมดเหรอ
ใกล้ขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ยดูดูดู วันนี้เราเจอหลายอย่างแล้วนะ
แต่ยังไม่เคยล้มเก้งกับกวางให้เห็นเลยนะ <laughs> ตัวเล็กกว่า
เออตัวใหญ่กว่านี้มีไหม
คะ
ตัวใหญ่กว่านี้มีไหมคะ
อันนี้ตัวเต็มที่แล้วค่ะแต่จะมีหมาอีกชนิดหนึ่งคือหมาใน
อ๋ออันนี้โตเต็มที่แล้ว อืม
หมาในหรือหมาแดงที่แบบสามารถล้มกวางได้ตัวหนึ่งเต็มๆ
อืมอืม
เขาจะช่วยกันเป็นทีมอะค่ะหมาใน กัดที่คอ
เฮ้ยดู
ของเหยื่อ
ถ้าคนไม่รู้ก็นึกว่าหมาทั่วไปนะเนี่ย
<laughs>
<laughs> ดูดิ
เชื่องเหลือเกินมาใกล้คนขนาดนี้เลย
เออ เออใช่
น้องจะข้ามถนน
ดูดู
อืม
ปากมันจะแหลมเนาะ
ค่ะ
เออช่วงปากนะ
นะ
ไปไปไป ไปต่อไปต่อไปต่อ
ไปเลย เมื่อกี้
ชะมดเหรอ
ถนนเสียงดังไปเลย
ค่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะ
ค่ะ
นั่นน่ะ
ไม้ปะ
ซ้ายมือต่อไม้เหรอ
เนี่ยไปครับ
อ๋อไม่ใช่ <laughs> เห็นกอหญ้าเป็นสัตว์เลย เราเจอไปกี่อย่างแล้วสามเหรอ สามชนิด อีเห็นอ๋อกวาง ชะมดแล้วก็หมาจิ้งจอกสี่อย่างแล้วนะ มีไหม นั่นนะอะไรอะ ไม่รู้ว่าตัวอะไร ใช่ไหม
ลักษณะแบบนี้น่าจะอาจจะเป็นนกตกยุงนะคะนกตกยุงนี่จะเกาะสายไฟกินยุงกินแมลงหากินกลางคืน
อ๋อ
ตัวเล็กๆสีน้ำตาลตัวเล็กกว่ากำมือ
เออ เรามองไม่เห็นเราเห็นแต่ดวงตาใช่ไหมอันนั้นใช่ไหม
กำปั้นเราอีก ค่ะ
เออ
ถ้ามียุงหรือมีแมลงบินผ่านก็จะบินโฉบแล้วก็มาเกาะ
อ๋อ
ตรงตำแหน่งเดิม
อืมอืม
ที่เดิม
โอเคโอเค
ไป
ไป
นกค่ะ
นก
ตกยุง
นกตกยุง
แย่ ถ้าช่วงปลายฝนต้นหนาวค่ะ
อะไรอ่ะไม่ใช่ <laughs> ไปฝนต้นหนาว นี่ตัวอะไรเฮ้ยเม่น
มันนอน
เราเจอเม่นแล้ว เราเจอเม่นแล้วใช่ไหม
นอนนิ่งจังเลยอะค่ะ
ใช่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 
เห็นไหม
เห็น
เออแต่เขานิ่งมากเลยนะ เขาไม่ขยับเลยอ่ะ
มันเป็นอะไรหรือเปล่า
มาใกล้มากเลยใกล้ใกล้เขตเลยอ่ะ
อืม หลับเหรอ
น่าจะหลับหรือเปล่า
<laughs>
เออ
เป็นอะไรเนาะ
ทำไมนิ่งจริง
ปกติจะไม่นิ่งแล้วนะ
เม่นเม่น
นิ่งมาก
ตัวเม่นไอ้นั่นนั่นขยับนิดนึงแล้ว
กิน
ตัวใหญ่อยู่นะ
เออตัวใหญ่นะโอ้หน้าเข้าไปทางนู้นเขาอุบอยู่
ไม่หลับเหรอคะ
หลับไหม
ไม่หลับ
เหมือนไม่หลับนะ
ตรงนี้ก็มี
นี่นี่นี่ฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้กำลังวิ่งเลยดูดูดู
กลางเลย
เฮ้ย ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว นั่นเห็นไหมเห็นไหม
เออขึ้นยัน
นั่นนั่นดูดิดูดิ
ยันที่เจ้าหน้าที่เลยอ่ะ
ก็เหมือนเขารู้แล้วนะว่าไม่ได้มีใครทำร้ายเขาไงเขาก็แบบเดินได้อะไรได้ อืม
เออเออวิ่งขึ้นต้นเลยอะ
เฮ้ยตื่นเต้น อ๋อไปหาอีกตัวหนึ่งใช่ไหม เธอมาอยู่ข้างหน้าไหมล่ะ ฮะ
เช้าก็ประมาณ18
21องศา 21.7องศา ตอนเช้าเช้าเท่าไหร่นะคะ
ประมาณ18ค่ะ
18อ๋อถ้าเช้าเช้าประมาณ18เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาดูกัน
ร้านกาแฟสดของฝั่งข้างในศูนย์บริการนะคะ
เออเออ
แล้วก็ข้ามจังหวัดมานครราชสีมาที่นครนายก
เหรออ๋อ
ค่ะ
อ๋อฝั่งที่เรากางเต็นท์จะเป็นฝั่งทางนครนายก อันนี้เรานั่งมาข้ามมาฝั่งของนครราชสีมาแล้วนะ นั่นไงตัวอะไร
กวางค่ะ
กวางอ๋อ
ตัวผู้
มีเขา
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ตัวผู้โตเต็มวัยค่ะ
ตัวผู้ตัวเต็มวัย
ยิ่งถ้ามีเขาเขาเรียกอะไรเขาตรงใต้คางเยอะมากมากเท่าไหร่ยิ่งอายุมาก
อ่า อ๋อ
ตัวผู้มันจะ
ถ้าตัวเมียมันจะไม่มีเขาใช่ไหมอ๋อแต่ถ้าตัวผู้มันจะมีเขา
ไม่มีเขาใช่ ผลัด3 ครั้งในช่วงชีวิตหนึ่ง
อืม
ถ้าเป็นวัยรุ่นก็มีหนึ่ง ข้างละ1 ขีดเขาเรียกว่าเป็นเคียง
อ่าอ๋อ
แล้วก็ร่วงหล่นลงไปก็เป็นอาหารของเม่นเม่นก็จะชอบกิน
เออ
ก็งอกขึ้นมาอีกอันนี้คือโตเต็มที่แล้วมีสาม
เออสามสามง่ามตรงนี้ใช่ไหมตรงเขาเขาใช่ไหมอืม
ใช่ ใช่ แต่ข้อเสียเวลาเขาหนีสัตว์นักล่าหนีหมาในเงี้ยค่ะจะหนีไม่ค่อยรอด
อืม อืม
ค่ะเพราะเขาไปเกี่ยวกิ่งไม้เกี่ยวกิ่งน้ำเงี้ยค่ะ
อ๋อเออเออ
เดี๋ยวเขาก็เข้ากลุ่มฤดูผสมพันธุ์เข้ากลุ่มตัวเมีย
ค่ะ เขามีอะไรแหละ
น่าจะเจอสัตว์
เราจะเจออะไรอีกแล้วนะ
อะไรบางอย่างรถจอดสองคัน
เออแล้วจอดสองคันเลยอะ เราจะได้เจออะไรอีก
มีหอดูสัตว์หนองวัวซีเดินเท้าเข้าไปเกือบ1 กิโลค่ะ
อันเนี้ยเหรอคะ
ค่ะ
อืม
ก็จะมีกระทิงช่วงเย็นๆนะคะแต่มันก็ขึ้นอยู่กับโอกาสแล้วก็จังหวะ
หอดู หนองผักชี อือฮะ
ที่เข้าไปรอถ่ายกับ
เจอไหมคะ
มี
มีใช่ไหม โชคดีก็เจอนะโชคไม่ดีก็ไม่เจอไป
ใช่ค่ะ แล้วแต่
อืม เขาเจออะไรกันเอ่ย
เขาทำ รอดูช้าง
ช้างเหรอ
รอ ช้างออก
ว้ายช้างช้างเราเจอช้าง
ตอนนี้เห็นหนึ่งตัว ข้างหน้าเลยค่ะ
เห็นไหมเห็นไหมเพื่อนๆข้างไหนคะ
ข้างหน้าเลย
อ๋อ ดูสิเขาออกมาอันนี้ออกมาทำอะไรไหม ออกมาเดินหรือมากินโป่งอะไรไหม
พอแล้วพอแล้ว เนี่ยรอยเท้า
เห็นไหมคร
อ๋อัเขาอารมณ์ไม่ค่อยจะดี
บ เออ ตัวเดียวนะคะ
ว่ามันอารมณ์ไม่ค่อยดีไม่ต้องไปใก มันหรอก พยายามจะไม่ส่องไปที่
ตา
ตัวใช่ค่ะเพราะดูลักษณะอารมณ์ไม่ค่อยดี
อ่า อือฮะอ๋อ
มันจะวิ่งไปเข้า
อันนี้เป็นตัวผู้ช้างโทน
ตัวผู้ช้างโทน
ถ้าหางชี้ๆแบบนี้คือ คนนี้แล้วค่ะ
อืม โอเคเขาบอกว่าเนาะมันอารมณ์ไม่ค่อยดีนะ
ระวัง เลย มากินโป่งนี่คือลิงโป่งค่ะ
ก็ดูแค่พอนิดๆหน่อยๆกิน
ลิงโป่งเทียมที่เราทำให้สัตว์กินพืชก็จะมีช้างแบบนี้ค่ะมาใช้ประโยชน์
อ๋อ อ๋ออือฮะ ค่ะ
แล้วก็จะเป็นพวกกิ้งกวางวิ่ง
อืม
หางชี้แบบนี้คือ
หางชี้
ถอยหลัง
หางชี้แบบนี้อารมณ์ไม่ดีนะ อย่าเข้าใกล้
ถ้าหากว่าเราเจอบนถนนก็
อือฮะ สังเกตประมาณนี้ใช่ไหม
สังเกตทิ้งระยะห่างจากท้องประมาณอย่างน้อย30
ค่ะ
เมตรนะคะ
เออ
ถ้าหากว่าเขาเอา งวงฟาดถนนขู่เข้าป้อมลมหายใจเสียงดังแล้วก็หางชี้อย่างนี้ให้ถอยหลัง
อือฮะ อือฮะ
ถ้ามีจังหวะไหนที่กลับรถได้ก็ กลับได้เลย
อือฮะอ๋อ
ถ้าเขากินไปเรื่อยๆยอดไม้กิ่งไม้ต้นหญ้าไม่สนใจเราก็ขับผ่านไปเลยไม่ต้องลงจากรถไปถ่ายรูปนะคะ
อืม
ไม่ต้องดับเครื่องไม่ต้องบีบแตรถ้าหากว่าเราดับเครื่องเสร็จปุ๊บแล้วเราสตาร์ทรถใหม่เงี้ย
อืมอืมอืม เสียงมันจะแบบว่า
เสียงมัน เขาตกใจ
เขาอาจจะตกใจอะไรแบบนี้ใช่ไหมอืม เฮ้ยเราก็โชคดีนะเราเจอช้างด้วยนะ
นี้น่าจะเป็นวัยรุ่นนะคะไม่ค่อยตัวใหญ่เท่าไหร่แต่ก็ดูรู้สึกตื่น
เออ เออดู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  วิ่งเข้าอุ้ยร้องด้วย
ยังหงุดหงิด
เฮ้ย
<laughs> ทักทาย
ที่มันมาที่เยอะจังเลยฉัน
เออ
กำลังกินลิงโป่ง
<laughs> ฉันกำลังกินอยู่อย่ามายุ่งกับฉัน
ลิงโป่งก็จะเติมประมาณปีละ2 ครั้งนะคะ
อืม
เติมมากเยอะเยอะไปก็ไม่ดี
ค่ะ
กินเค็มมากก็ไม่ดีเหมือนเราเนี่ยค่ะเหมือนคน
อืม
ขอบคุณนะที่ออกมาให้ดู
เอ้ย
ไปแล้วค่ะ วิ่งแบบ
เข้าไปแล้ว
เขาจะวิ่งได้เร็วอยู่นะคะแต่วิ่งได้เร็วแค่ระยะสั้น
เออ ค่ะ
ส่วนใหญ่
โอ้ยเม็ดใหญ่แล้วอ่ะ
ชะมดค่ะ
ชะมดชะมดเราเจอชะมดอีกแล้ว นั่นนั่นนั่นเห็นไหม เจอสามตัวแล้วนะ
มันเป็นช่วงที่ยังมีความเขียวอยู่
อืม
ถ้าแรงๆเป็น
เหมือนแมวเลยอะ มอง
เป็นแมวตัวยาวอะ
เออเหมือนแมวตัวยาวๆอะ ดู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 ไปแล้วไปแล้ว ชะมดน้อย ว้ายเราก็จะเริ่มเปียกแล้วนะคะ ฝนเริ่มลงเม็ดเยอะแล้ว เม่นไปยัง
ไปหรือยัง
เม่นไปยังอุ้ย
หรือว่าเขาอยู่ตรงนี้นี่ค่ะ
ไหนไหน
ตัวนั้นอยู่นี่
อ๋อยังอยู่ที่เดิมเลยอ่ะ
อ๋อตัวนั้นมีสองตัวตอนนี้สี่
โอ้ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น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 เห็นไหม
นู่นไง
มาสอง
อ๋อเดี๋ยวเราแยกออกนี่เหรอคะ
ใช่ค่ะเมื่อกี้เรามาจากเส้นนี้
อ๋อ เออ
มาเส้นนี้นะคะ
ตัวนั้นยังนอนอยู่เลยอ่ะเออ
ตัวนี้มันต้องผิดปกติแน่เลยอ่ะ
ตัวนี้ต้องเป็นอะไรแน่เลยอะ
ใช่ค่ะแต่ถ้าอย่างมันไม่อยู่เฉยๆแบบนานขนาดนี้
นู่นเพื่อนเห็นไหมสองตัวอยู่ไกลๆตรงนู้น
แต่มันต้อง หลายย้ายมาแถวนี้
นั่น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 ไฮ ฮิ
ฝูงกวาง
กวางครับ
มี มีอะไรเป็นผู้ด้วย
อุ้ยหลายตัวเลยอ่ะ มีแต่ตัวเมีย เฮ้ยอะไรวิ่ง
นี่ใหญ่มากเลย
ท้องปะ
ไม่น่าจะ อ๋อท้อง
เออ ท้องอยู่นะตัวนี้
ท้องมันก็ท้องประมาณ7-8 เดือน
อืม
ใกล้7-8 เดือน
โอ้ ขอนไม้เหรอ ไม่ใช่
ตอนที่ปิดโควิดก็มีแบบแปลกๆเยอะเลยค่ะ
ใช่เพราะว่าเหมือนไม่มีคนเนาะแล้วเขาก็ออกกันมาอะไรแบบนี้เยอะใช่ไหม
มีนก ค่ะมีนกแอ่นมานอนเป็นฝูงเนี่ย
อืม
นอนอาบแดดบน
เออ <chuckles>
แล้วก็มีหมี มีช้าง แปลก
เอออยากเจอหมีกระทิงอืม
กระทิง ค่ะ จิ้งจอกแน่เลยค่ะ
หมาเหรอคะ
หมาจิ้งจอกแน่เลย ไม่หรือกวางโอ้กวางกวางกวางขอโทษที
กวางกวาง ไม่เป็นไร
กวางตัวเมีย
กวางน้อย เขาออกหากินทั้งกลางวันกลางคืนเลยเหรอพี่
ไม่ค่ะส่วนใหญ่กลางคืนค่ะ
อ๋อกลางคืน
ตาเขียวมาเลย
อืม
พี่หนีอะไรมาคะสองสาว
<chuckles>
วันก็จะมีบ้างเล็กน้อยมันนอนเคี้ยวเพื่อน
อืม
ใต้ต้นไม้มันแดดร้อนไม่ค่อยออกมา
อืม อ๋อแต่ส่วนใหญ่ถ้าออกหากินก็จะเป็นช่วงกลางคืนเนาะ
ช่วงหัวค่ำ5 โมง 6 โมงเนี้ยเริ่มมา
อืออืมอืม
กวางก็เป็นของว่า กวาง
กวาง โอ้เพียบเลย
ดูตาก็
โอ้ดูดิ ทำไมตรงคอเขาเป็นแผลเยอะจัง
มันต่อมเรื้อนนะคะลักษณะคล้ายๆกับต่อมฮอร์โมน
เออ
ไม่ใช่บาดแผลจากการต่อสู้หรือว่าโดนล่าของใน
เออ อ๋อ
เวลาที่เขาพร้อมที่จะผสมพันธุ์ก็จะมีน้ำแดงๆออกมา
ตรงคอแบบเนี้ยเหรอคะ
ต่อมส่งกลิ่นให้ตัวผู้
อ๋อ
อาจจะรำคาญตอนมีเหลือบมีแมลงมาตอม
อืม
ไม่เคยเจ็บ
อ๋อเป็นธรรมชาติ
ตัวเฉพาะตัวผู้
เจออะไรไหม
เม่นค่ะโอ้ยอยู่ตรงป้าย
อุ้ย
พอดีเลย
โอ้ยอุ้ยเห็นไหม เม่นอีกแล้วจ้า นี่เดินดุกดักดุกดักเลย
เวลาที่เจอสิ่งแปลกปลอมมันจะพองขนเฉยๆไม่เคยสลัดนะคะ
เอ้ยอ๋อ
เราส่วนใหญ่เข้าใจว่า
พองขนไว้ป้องกันตัว
เวลาหนี
เข้าไปแล้วนั่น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  <laughs> เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะเม่นไม่เคยเห็นเลยนะ
ไปค่ะไป จะพองขนเวลามีอะไรมาใกล้ๆ
อืม กวาง
มีแบบปัดปัดตูดได้
อืม กวางเยอะมากเลย โอ้ยติด อ่าถึงแล้ว หมดแล้วจ้า เป็นยังไงกันบ้าง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ จ่ายตังค์ด้วยจ้า
นี่หมาจิ้งจอก เนี่ย อะไร เฮ้ยฝรั่งอยู่นู่น
เจ้าถิ่นมาเยี่ยมตลอด เป็นยังไงกันบ้างเพื่อนๆกับกิจกรรมส่องสัตว์ของเราวันนี้ อันนี้ที่ไปมานะ เจอสัตว์ทั้งหมด7อย่าง มีอะไรบ้างที่เห็นไปก็มีอีเห็น แล้วก็กวาง แล้วก็ชะมด แล้วก็อะไรอีก เอ้ยหมาจิ้งจอกด้วย แล้วก็ อะไรอีกอะ เม่น แล้วก็ช้าง มีอะไรอีกอย่างวะอ๋อ แล้วก็นก แต่นกก็ไม่รู้ว่านกอะไรนะ แต่เม่นเห็นประมาณ 3-4 ตัวเนาะ เยอะมากเลย เกิดมาไม่เคยเห็นเม่น เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ น่ารักดี มันพองขน แต่เขาบอกว่ามันจะไม่แบบสลัดขนนะ มันแค่พองแบบว่าป้องกันตัวของมันเฉยๆ อันนี้ก็ ตัวนี้ที่ไปเที่ยวก่อนที่เราจะไปส่องสัตว์อะ เขาต้องให้เราโทรจองก่อนนะ โทรจองแล้วก็ เที่ยวละ600บาท เที่ยวละ600จำนวนคนที่ไปต่อเที่ยวก็ไม่เกิน10คนนะ พอโทรจองกับเขาแล้วเดี๋ยวเขาก็จะนัดเวลาเราอีกทีมันจะมีช่วง2ช่วง ช่วง1ทุ่มกับช่วง2ทุ่ม อันนี้ แล้วก็เขาก็จะมารอรับเราที่ตรง หน้าศูนย์ของเขาตรง ศูนย์อะไรนะ ตรงเนี้ย
ที่กางเต็นท์นั่นแหละ
ที่กะตรงจุดที่เขาสวัสดิการอะไรของเขาตรงนั้นแหละ ก็ประมาณนี้ ไม่แพงหรอก600แล้วก็เทียบกับบรรยากาศไอ้ธรรมชาติอะไรพวกนี้เนาะ ก็โอเคอยู่ โอเค กิจกรรมวันนี้ก็มีเท่านี้ ทริปนี้ ก็ ฝากกด Subscribe กด กระดิ่ง แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เที่ยวไปกับเดือนด้วยนะ สำหรับทริปนี้ก็แค่นี้ บ๊ายบาย <laughs> เมื่อไหร่จะว่าง